ตอนที่129 อาจารย์และรองเท้าหญ้า ได้ดื่มด่ำในความสุขร่วมกันเป็นเรื่องดี ไม่ได้สิ่งประเสริฐสุดได้สิ่งรองลงมามีคนร่วมทุกข์ก็ไม่ด้อย รองเจ้าอารามเยียนหยางคิดเช่นนี้ นอนกลางดินกินกลางทรายกับบัณฑิตตะเวนหาความรู้แซ่สี มีสหายสนทนาเพิ่มอีกหนึ่งคน นับว่าเป็นโชคของการเดินทางครั้งนี้ ลั่วผิงหยางหรือนักพจน์จิเวย มั่นใจว่าตนเองรู้ศาสตร์นรลักษณ์แม้ใบหน้าและกระแสปราณของบัณฑิตผู้นี้จะไม่ใคร่สอดคล้องกัน ซ่านแฝงความลี้ลับประหลาดที่ยากจับต้อง แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่คนเลวร้าย อีกอย่างเขาและลูกศิษย์ไม่มีค่าอันใดให้หลอกลวง ต่อให้ถูกหลอกไปทำซาลาเปาไส้เนื้อคน จะได้เนื้อไปสักกี่ชั่งกันเชียว เขาและลูกศิษย์หนักรวมกันยังไม่ถึง200ชั่งด้วยซ้ำนานๆเข้าก็ไม่ปิดบังความลับเล็กน้อยอีก สีเฟิ่งเหนียนได้ทราบว่ารองเจ้าอารามที่ไม่มีชื่อเสียงมุ่งมั่นตั้งใจเผยแผ่มรรคา คอยสอนลูกศิษย์ว่า จะฝึกปราณอย่างไรมาตลอดทาง อาจเป็นเพราะ สีเฟิ่งเหนียนจ่ายค่าที่พักให้หลายครั้ง นักพจชราจึงไม่ถือสา หากเขาจะชมมองอยู่ข้างๆวันนี้ลูกศิษย์ตัวน้อยปฏิบัติตามที่อาจารย์กำชับ นั่งขัดสมาธิบนก้อนหินในที่ร่มรื่นริมแม่น้ำลั่วสุย สองขาเป็นท่าวัชระปัทมาสนะของสำนักพุทธ หรือที่สำนักเต๋าเรียกว่าท่าสมปรารถนา นักพรตชรา ล้วงหยิบคัมภีร์เก่าเหลืองคล้ำออกจากตะกร้าตำราอย่างเบามือ ยื่นให้สีเฟื่องเหนียน ลูบเคลาแล้วเอ่ยว่า ไม่ขอปิดบัง ในวัยเยาว์ นักพรตต่ำต้อยมีฐานะทางบ้านมั่นคง เคยอ่านตำรากาบกลอนมามาก ในตระกูลมีผู้อาวุโสชื่นชอบหวงเรา วิเคราะห์ศึกษาคัมภีร์ฝึกบำเพ็ญเต๋า ข้าเคยฝึกปราณกับผู้อาวุโสท่านหนึ่งอยู่ 2-3 ปี ต่อมาทางบ้านตกต่ำ แต่ข้าไม่คิดหยุดกลางคัน จึงเข้าสู่อารามเต๋ากลายเป็นนักพรตปฏิคมคอยต้อนรับผู้มาเยือน หลายปีมานี้ อ่านคัมภีร์เต๋าพุทธหรูจนทั่ว กว่าจะเลือกได้3เล่มก็ไม่ง่าย ทั้ง3เล่มนี้ ไม่ชักนำศิษย์ไปทางที่ผิดและไม่มีวาจาล่อลวงแม้แต่คำเดียว สีเฟื่องเหนียนรับไปเล่มหนึ่ง คือธรณีหกทวารสมถวิปัสสนาของนิกายเทียนไทย ศาสตร์กรรมฐานของหยวนหยวนฟ่านเซียนสมัยชุนชิว สุดท้ายคือตำราลำริมเชนโมของสำนักเหลือง ทั้ง3เล่มสำหรับคนทั่วไปแล้วออกจากคลุมเครือ แต่สำหรับบุคคลใน3ศาสนา ขั้นพื้นฐานไม่ยาก คัมภีร์พระสูตรของพุทธเต๋ามีจำนวนมหาศาล คัดสรร3เล่มนี้ออกมาได้ ก็เพียงพอพิสูจน์ว่านักพจชราไม่ใช่นักพจปลอม หาได้ยาก ที่นักพรตลั่วจะได้พบคนที่ยินดีรับฟังความรู้จากการฝึกมรรคา จึงภูมิใจอย่างยิ่ง ชี้ไปที่หลังลูกศิษย์อยากชี้ทางให้คุณชายผู้นี้ คุณชายสีดูที่สันหลังของศิษย์ข้าตั้งตรงเหมือนลูกคิดตั้งซ้อนกันในรางลูกคิด นี่ก็ต้องฝึกอย่างพิถีพิถัน นักพรตชรายิ้มถามอย่างอมพนำคุณชายสีเคยเห็นโสมคนหรือไม่ สีเฟื่องเหนียนยิ้มตอบว่า เคยโชคดีได้เห็น2-3 ครั้ง นักพรตลั่วหลีตา จู้ปากเอ่ยว่า นั่นเป็นของดีทีเดียว ตอนเล็กๆข้าติดตามผู้อาวุโสไปฝึกบำเพ็ญ ได้เห็นโสมเก่ารากหนึ่ง เป็นของแท้ขุดมาจากเขตสองเหลียวของราชวงศ์หลีหยาง รากใหญ่เท่าท่อนแขน เฮ้อ พูดนอกเหนือแล้ว ไม่เล่าเรื่องนี้ ชายชาติอาชาในไม่คุยโววีรกรรมในอดีตของตน สรุปแล้วสรรพสิ่งล้วนมีจิตวิญญาณ โดยเฉพาะโสมคน กิ่งก้านจะขดงอเป็นปม เพื่อหล่อเลี้ยงรากไม่ให้แก่นสารรั่วไหลสู่ภายนอก นักพรตรุ่นข้านั่งกรรมฐานหายใจแบบถูหน้าก็เพราะเหตุผลนี้ ยังมีขณะที่นั่งกรรมฐาน ปลายลิ้นต้องแตะเพดานปากบนเบาๆคล้ายเด็กทารกที่ฟันยังไม่งอก กล่าวมากล่าวไป เหล่านี้เป็นแค่พื้นฐานการฝึกบำเพ็ญ อันที่จริงยังไม่ข้ามธรณีประตู คิดขึ้นโถงเข้าหอห้องก็ยากแล้ว ข้าอ่านตำรามาจนทั่ว พอมีเงินก็ไปซื้อหาตำราคัมภีร์จากบ้านขุนนางตกอับ ข้าเป็นคนนอกโลกิยะ คิดแค่เสาะหาหนทางอมตะจากกองกระดาษเหล่านี้ หลายปีมานี้ ไม่กล้ากล่าวว่าตนเองฝึกบำเพ็ญสิ่งใดสำเร็จ การโคจรลมปราณถูหน้าของเต๋ามี12ชั้น แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าถึงชั้น5ชั้น6เท่านั้น เฮ้อ ถึงได้มีคำกล่าวว่า ตะกายหอฝึกบำเพ็ญ ดังเดินทางเข้าแคว้นสู่ ยากยิ่งกว่าตะกายสวรรค์ ผู้มีจิตศรัทธามาจุดธูปกราบไหว้ ยกยอว่าข้าเป็นเทพเซียนเป็นเจินเหรินให้รู้สึกกระอักกระอ่วนโดยแท้ ฉีหลินเจินเหรินประกาศต่อทั่วล่า นิกายเต้าเต๋อจะเรียบเรียงคัมภีร์เต๋ารวมคัมภีร์เต๋าจากทั่วล่า เล่าแล้วไม่กลัวคุณชายสีจะเห็นขัน ข้าไม่ได้ไปเพื่อพิธีโปรดวิญญาณ เพียงแต่คิดไปช่วยงานจิปาถะในอารามนิกายเต้าเต๋อ ไม่เอ่ยถึงอื่นใด ได้เห็นม้วนคัมภีร์ที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกก็เพียงพอแล้ว เรื่องที่พักอาหารการกิน ข้าและลูกศิษย์รับมือให้ผ่านไปได้ก็พอ ลูกศิษย์ของนักพรตลั่ว โงนเงียนตาพร่ามัวสิ้นแล้ว ร่างกายอ่อนแรงเหนื่อยล้า จะหลับไม่หลับแล ท่าทางหมดเรี่ยวหมดแรงไม่อาจนั่งสมาธิได้อีก นักพรตลั่วตื่นเต้นอย่างยิ่ง เอ่ยเสียงเบากับสีเฟื่องเหนียนว่า พรสวรรค์ของศิษย์ข้าไม่เลว ดีกว่าข้าหมื่นส่วน ท่านดูสิ มีเขาลางว่าปราณสมุทรจะลอยขึ้น เมื่อใดก็ตามที่ตรงหน้าเกิดภาพแสงวับแวมเป็นวงๆ ไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตา ก็พิสูจน์แล้วว่า อนุสัมฤทธิ์ในการฝึกบำเพ็ญ ตอนนั้นหลังจากข้าฝึกหูทิพย์และตาทิพย์แล้ว เมื่อผ่านด่านนี้ ต้องประสบความยากลำบากใหญ่หลวง ข้าใช้กรรมฐานสติขึ้นตันเถียนโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ หน้าถึงกับแดงก่ำ คิดเองเออเองว่าพิสูจน์มรรคาสำเร็จ ต่อมาถึงได้ทราบว่าหลงเดินทางผิด บัดนี้ศาสตร์หทัยที่ถ่ายทอดแก่ลูกศิษย์ จึงเดินหนทางอ้อมจนเกินไปให้น้อยลงแล้ว นักพจน์ลั่วกำลังกล่าวอย่างออกรส คาดไม่ถึงลูกศิษย์ตัวน้อยเกือบล้มคว่ำ เอ่ยเสียงหมดเรี่ยวหมดแรง อาจารย์ ข้ากำลังหิวต่างหาก การหักหน้าของลูกศิษย์ทำเอาอาจารย์ขายหน้าสิ้นแล้ว ตบกระบาลศิษย์น้อยหนึ่งเพี้ยอย่างโมโห กินกินกิน รู้จักแต่กิน ตัวตะกะไม่เอาไหน หากไม่มีคนนอกอยู่ในเหตุการณ์ ถูกอาจารย์ดุด่าสั่งสอนอย่างพอว่า เพียงแต่เด็กชายไม่รู้สึกดีต่อปัญญาชนหนุ่มตั้งแต่พบหน้า ตอนนี้จึงรู้สึกขายหน้าอย่างยิ่ง จึงตาแดงจ้องนักพจน์ลั่วเขม็ง อาจารย์ในฐานะรองเจ้าอาราม ไหนเลยมีท่าทีสูงส่งดังยอดคน ยื่นมือมาตวาดอย่างโมโห ตีฝ่ามือลูกศิษย์ไป10 กว่าที เด็กชายทนเจ็บไม่ไหว นักพจน์ลั่วออกแรงตีไม่ยั้ง มือเล็กๆแดงก่ำไปหมดในชั่วพริบตา ทั้งเจ็บทั้งน้อยใจ เด็กชายปล่อยโหลั่น เหลือบเห็นคุณชายผู้นั้นคล้ายยิ้มไม่ยิ้ม ยิ่งเสียใจจนอยากตาย ลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปนั่งยองตรงริมน้ำ หยิบก้อนหินเขวี้ยงลงน้ำระบายอารมณ์ นักพจน์ลั่วถือว่าตามองไม่เห็นก็สะอาด อย่างจริงใจกับสีเฟื่องเหนียน การฝึกบำเพ็ญของเต๋า แม้เกิดภาพวับแวมเป็นวงๆตรงหน้า แต่หากไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง จะถูกพวกสำนักฌานประณามว่าเป็นแสงลวงตา กึ่งหนึ่งเป็นเพราะสำนักพุทธเริ่มต้นที่อุปนิสัยใจคอ ไม่เห็นสำคัญการฝึกหลอมรวมร่างกาย ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโอสถภายในอย่างเต๋า จึงมองว่าเป็นอุปสรรคแห่งมรรคา อีกกึ่งหนึ่ง พอสงสัยว่าจะธาตุไฟเข้าแทรกอย่างแท้จริง หากคุณชายมีใจศึกษาวิเคราะห์กรรมฐาน ไม่อาจไม่ตรวจสอบ เพียงแต่ข้าตาบอดข้ามแม่น้ำคลำทางเปปะ ใช้คำของตนก็เรียกว่า อาศัยของปลอมมาฝึกของแท้ เอ่ยกล่าวออกไปเกรงว่าจะทำให้เจินเหรินในอารามใหญ่หัวรอกขบขันแทบตาย ด้วยข้อจำกัดทางทรัพยากร ถึงตอนนี้ข้ายังไม่ซ่านกลิ่นจันทร์ ไม่เอ่ยถึงที่วาเหินทยานพิสูจน์มรรคา แค่อนุอมตะก็ยังห่างไกล ลูกศิษย์ของข้านี้มีชะตาอาภัพ แม้ไม่ประสา แต่หน่วยก้านและนิสัยใจคอไม่ด้อยอย่างแท้จริง ข้าหวังให้เขารับกรรมให้น้อยลงสักหน่อย คุณชายสีอย่าได้ถือสาที่เขาเอาแต่ทำหน้าบึ้งทั้งวัน เด็กยังเล็กเกินไป เดินทางพันลี้ หนังฝ่าเท้าด้านไปหมดแล้ว ตั้งแต่เล็กก็เห็นอารามเยียนหยางเป็นบ้าน จึงไม่อาจร่าเริง สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อย ส่ายหน้ากล่าวว่า รองเจ้าอารามลั่วเอ่ยหนักแล้ว เป็นเพราะข้าไม่มีวาสนากับเด็กๆไม่ว่าเด็กบ้านไหนแต่พบข้าก็ตีสีหน้าไม่ดี นักพจน์ลั่วทอดถอนใจ เอ่ยเสียงเบาว่า มนุษย์อย่างพวกเราก็เหมือนน้ำขุ่นลอยวนในแก้ว หลังจากน้ำนิ่งแล้ว ถึงเห็นตะกอนที่ก้นแก้ว ยามป่วยถึงรู้ตัวว่าลำบาก ยามดีมัวแต่เหนื่อยยากเพื่อผู้อื่น สีเฟื่องเหนียนขบคิดเล็กน้อย พยักหน้าเอ่ยว่า ห้องเปล่าแห่งหนึ่งดูสะอาดสะอ้าน มีเพียงเมื่อแสงแดดลอดผ่านช่องหน้าต่างถึงเห็นอนูละอองนับพันหมื่น บุคคลในสำนักเต่า บรรลุขั้นหนึ่งก็เป็นเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ทันที เกรงว่าเป็นเพราะความตระหนักรู้ระหว่างหนึ่งเคลื่อนไหวหนึ่งหยุดนิ่งนี้ หลังจากบรรลุเขตขั้นวัชระแล้ว ไม่ว่าพินิจนับตกสายทาน ยังคงเห็นร่องรอยหลงเหลือที่เล็กละเอียดดังเส้นผม หากบรรลุดัชนีอัศจรรย์ หรือว่าจะคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ สีเฟื่องเหนียนจมในภวังค์ พลันใจกระตุกวูบ นึกถึงตอนลั่วหยางคิดวิเคราะห์อย่างละเอียดตรงประตูสำริดในสุสานฮ่องเต้ฉิน นักพจน์ลั่วคิดคิดแล้วก็กล่าวด้วยสีหน้าใฝ่ฝัน เขตขั้นหนึ่งข้าไม่กล้าคิด ทั้งสามคนลัดเลาะตามแม่น้ำลั่วสุยไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ทุกครั้งที่หยุดพักผ่อน ก็นอนเอาแรงตรงริมน้ำภายใต้ดวงดาวพลาวเต็มฟ้า พักเท้าครั้งสุดท้าย วันถัดไปสีเฟื่องเหนียนก็แยกทางกับอาจารย์และลูกศิษย์คู่นี้แล้ว ฝ่ายหลังต้องเร่งรุดไปแม่น้ำหวงเหอ แล้วโดยสารเรือทวนกระแสไปยังนิกายเต้าเต๋อผู้ร่วมพิธีโปรดวิญญาณ สีเฟื่องเหนียนไม่ต้องเลี้ยวอ้อม เดินทางอีกประมาณ5 วัน ก็ได้พบบุคคลที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายของการเดินทางมาเปยหมั่งครั้งนี้แล้ว คืนนี้เป็นช่วงรอยต่อระหว่างฤดูร้อนและใบไม้ร่วง ดาวดานดาดนภาอากาศไพศาล ทางช้างเผือกส่องประกายวิบวับเหนือศีรษะ ใต้ผืนฟ้าทางแดนเหนือ ดูคล้ายเพียงเหยียดแขนออกก็ไขว่คว้าได้ สีเฟื่องเหนียนนั่งเหม่อตรงริมน้ำลั่วสุย เก็บงำอารมณ์ความคิด หันหน้ากลับไป เห็นลูกศิษย์ของนักพจน์ลั่วยืนห่างไปไม่ไกล ดูท่าทางลังเล เมื่อเห็นสีเฟื่องเหนียนมองมาก็หมุนตัวแล้ววิ่งหนี แต่วิ่งไป10 กว่าก้าวก็ชะงักกึก หมุนตัวเดินกลับมาทางริมน้ำอย่างไม่ใคร่ยินยอมพร้อมใจ เด็กชายแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ไม่ชอบขี้หน้าสีเฟื่องเหนียน แต่คืนนี้ไม่ทราบเพราะเหตุใด ถึงเป็นฝ่ายเข้ามาสนทนาด้วย หลังจากนั่งลงแล้ว ทั้งคู่ก็นิ่งเงียบ สุดท้ายเด็กชายอดรนทนไม่ไหว เอ่ยปากถามว่า คนแซ่สี ท่านเคยได้ยินคำว่าตบะสูงหนึ่งเชียมารสูงหนึ่งจั้งหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า เด็กชายขมวดคิ้ว ถามน้ำเสียงจริงจัง หนึ่งจั้งสูงกว่าหนึ่งเชียกะมัง ข้าถามอาจารย์ทุกครั้งว่า เหตุใดมารต้องสูงกว่าตบะถึง9เชีย อาจารย์ก็เอ่ยเหตุผลใดไม่ออก มักเบี่ยงประเด็น ท่านเข้าใจหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มตอบว่า ข้าเองก็ไม่เข้าใจ เด็กชายเบ้ปากเอ่ยอย่างดูแคลน ท่านเองก็ไม่มีความรู้อะไร กระทั่งกรรมฐานก็ไม่เป็น ยังต้องให้อาจารย์ข้ามาสอนท่าน สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า อาจารย์เจ้าเดิมทีก็มากความรู้ ไม่เช่นนั้นคงไม่อาจเป็นรองอารามเยียนหยาง ข้าสู้เขาไม่ได้ก็ไม่น่าอาย เด็กชายเอ่ยด้วยสีหน้าภูมิอกภูมิใจ ไม่ว่าผู้ใดก็กล่าวว่าอาจารย์ข้าทำนายแม่น สีเฟิ่งเหนียนมองภาพเงาสะท้อนของดวงดาวบนผืนน้ำ ไม่ได้เอ่ยวาจา เด็กชายเอ่ยความจริง ก่อนนอนอาจารย์ให้ข้ามาบอกขอบคุณท่าน เดิมทีข้าก็ไม่ยอม แต่เขาเป็นอาจารย์ข้า ข้าต้องเชื่อฟังคำของอาจารย์ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยกับตนเอง เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ เด็กชายไม่อยากสนใจเขาอีก ก้มหัวลงไปแนบเข่าที่งอขึ้น มองสายน้ำลั่วสุยอย่างเหม่อลอย เอ่ยเชื่องช้าว่า วันนั้นตอนข้ามแม่น้ำ ข้ามองเห็นผีพายชุดแดงจริงๆ ท่านเชื่อหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มตอบว่า เชื่อ ระหว่างนั้น สีแดงสดสายหนึ่งว่ายผ่านไปกลางน้ำลั่วสุย สีเฟิ่งเหนียน คิดคิดแล้วก็หยิบรองเท้าหญ้า3คู่ออกมาจากตะกร้าตำรา ยื่น2คู่ให้เด็กชาย เดิมทำไว้1คู่ ต่อมาพบพวกเจ้าจึงทำไว้อีกคู่ หากเจ้าไม่รังเกียจ ถือเสียว่าเป็นของกำนันยามอำลา เด็กชายอุทานอย่างตื่นเต้นเสียงหนึ่ง ลังเลไปครู่เดียว ยังคงรับรองเท้า2คู่ไป ตอนนี้ไม่เหม็นขี้หน้าปัญญาชนผู้นี้แล้ว เด็กชายกอดรองเท้าไว้ อุทานเสียงหนึ่ง ถามอย่างสงสัย ท่านสานรองเท้าเป็นด้วย เช่นนั้นอีกคู่จะมอบให้ผู้ใดหรือ สีเฟิ่งเหนียนมองผืนน้ำอย่างสงบ เอ่ยเสียงเบาว่า เจ้ามีอาจารย์ ข้าก็มีอาจารย์